สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ตรงป่าเห็ดแล้วนะคะ หวังว่าวันนี้จะได้เห็ดเนาะ แล้วก็นี่สุดหล่อของโม
สวัสดีครับ วันนี้มาหาเห็ด
มาหาเห็ด <laughs> ไปค่ะ พี่ยักษ์พยายามอยู่นะคะ พยายามหาเห็ดผึ้งค่ะ ลุงบอกว่ามีคนได้แล้วเนาะ แต่เราเดินมาสักพักแล้วยังไม่เจอสักดอกเลยค่ะ
สวัสดีทุกคน For now it's little bit too dark. We have to wait. We do change another place because we cannot see very very good. But we find today, we find.
<laughs> พี่ยักษ์บอกเราต้องเจอวันนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เราจะเปลี่ยนป่าค่ะ เพราะว่าป่านี้มันมืดมากค่ะ ไปแล้ว ตรงนี้จะเป็นป่าที่สองของเรานะคะ ที่เราจะจอดหาเห็ดวันนี้เนาะ ยังไม่เห็นรถสักคันเลยนะคะ อาจจะเป็นเพราะฝนมันเพิ่งหยุดตกไปเนาะ แล้วก็อากาศหนาวมาก แต่สายๆไม่แน่นะคะ อาจจะมีรถเยอะเนาะ เดี๋ยวไปลุ้นกันค่ะทุกคน Are you ready?
ไม่
จอดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูตรงนู้นกันค่ะ เห็ดพับบอลค่ะ เขาเรียก common puffball เนาะ อย่างเยอะเลย ถ้ายังขาวๆ อ่อนๆ อย่างนี้กินได้นะคะ ส่วนอันนี้เห็ดขอนสนที่กินไม่ได้นะคะ <laughs> ถ้าเบื่อผัวเอาไปให้ผัวกินนะคะ <laughs> ดอกเดียวอยู่ค่ะ อันนี้ก็เป็นพับบอลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ชนิดนี้เขาจะเกิดที่ต้นไม้แบบนี้เนาะ ลูกเขาจะกลมๆ แล้วมันจะไม่มีหนามอยู่บนหัวนะคะ ผิวจะเรียบๆค่ะ อันนี้ก็กินได้นะคะ อย่างเยอะ ยืดๆ จุนๆ นู่นนะตรงนู้นก็มี ตรงนู้นเป็น common puffball อีกชนิดหนึ่งค่ะ
Wow, we are in a beautiful forest with very high trees, and you can see the grass, very green. We'll see if we can find some mushroom here. What do you do? Ah, they have a mushroom tree, but I don't think they're good. No, not this one.
กินไม่ได้ติดละ
No. Hello everybody, I think we found one mushroom we not find often. We call lemon mushroom. Can see the baby? Take it, another one.
เห็ดมะนาวค่ะทุกคน หัวเขาจะลื่นๆนะคะ ลื่นมาก เป็นเมือกๆนะคะ ส่วนขาเขา นี่นะคะ มันจะเป็นสีเหลือง
Wow. There's another one just in front of you. There.
อือฮึนี่ค่ะ
Vas-y. We need two.
โอ้ยสองดอก
Song.
นี่ค่ะ อันนี้ดอกใหญ่
Another one here.
โอ้ย ที่โน่นอันนึง
Yeah.
เห็นไหมคะ อันนี้ยังสวยค่ะ เห็นไหมเห็ดมะนาวค่ะ The animal ก้าวไปเลยนี่ค่ะ <laughs> พี่ยักษ์
Oh.
มาที่นี่
Why? What?
นู่น มัชรูม
Oh là là. What is this mushroom?
เลมอน
Lemon?
เห็ดมะนาว คัดเลยโอ้อันนั้นดอกสวยค่ะ
Oh, it's like a glue.
Yes, it's lightering.
Nice.
มาเจอนี่อีกหนึ่งดอกค่ะ เห็ดมะนาว นี่ค่ะ
Putain, les puffballs, il y en a partout, hein.
<laughs> เข้ามาถึงก็เจอพับบอลอีกแล้ว ขาวเต็มป่าเลยค่ะ นี่ถ้าโมอยู่ที่นี่ทั้งปีโมจะเก็บไปอยู่นะ แต่ทีนี้โมไม่ได้อยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวโมจะต้องแบบล้างตู้เย็นค่ะ ก็เลยเลือกเอาแต่เห็ดที่มันดีนิดนึง
My baby just stop now. I think she finds some mushroom, but I don't know which one. Ouh là là. Et voilà. Pied de mouton. Oh.
ช้าๆนะ <laughs> ดอกเล็กค่ะ
A beautiful,
ท้ายฤดูแล้ว
beautiful color. Huh?
เฮ้ย
They are smaller one from the one we find in France, but the color is more
Beautiful.
lining.
สีส้มสวยค่ะ เห็นแต่ไกลเลย
Another one on your right. Yeah.
<laughs> Made in Swiss.
Wow. Good. Bravo.
หมานค่ะหมานหมานหนังไก่ <laughs> หมานแท้โมเอ้ย เห็ดหนังไก่นู่นนู่นนู่น
Ouh là là. Et voilà.
ที่รักขาเรียกค่ะ เดี๋ยวโอ้ย ไม้จะทิ่มตาค่ะ Baby pied mouton <laughs> โอ้ย สวยอยู่นะ
Yeah.
โอ้ย นู่นด้วย
Yeah.
งามค่ะ
Yeah, look.
ยังหมานอยู่เด้
They are small because for my small mouse.
<laughs>
Sont sous les feuilles.
ดูยากนิดนึงนะคะ สีมันจะเหมือนกับใบไม้เลย ใบไม้ก็เยอะด้วย
No, when the weather is like this, actually in Switzerland it's autumn, just before winter time, you have to open the eyes everywhere because you see on the grass a lot of leaf from the tree and the mushroom they're hiding. You have to look very, very good. Good eyes. It's for that the night before, don't drink. My doom.
ไม่ดื่ม
If doom เมา
ไม่เห็นเห็ด
ไม่ได้ Voilà. Okay.
ไปค่ะ โอ้ทุกคนค่ะโมเจอเห็ดมันปูดำค่ะ นี่นะคะ มันกำลังเกิดค่ะ มันน้อยเกิน เก็บไม่ได้นะคะ อย่างเยอะเลย โอ้นี่ดอกมันน้อยมากเลยอะเดี๋ยวโมไปเลาะดูตรงแถวแถวใต้ร่มไม้เผื่อมันจะมีเยอะนะคะเผื่อดอกมันจะใหญ่กว่านี้ นี่ค่ะ เต็มพื้นเลยค่ะแต่ดอกเล็กเก็บไม่ได้ โมเจอเห็ดหนังไก่หงิกอยู่นี่นะคะ เอาดีไม่เอาดี ไม่เอาดีกว่าค่ะ มันแก่แล้วปล่อยไว้เป็นเชื้อเนาะทุกคนค่ะ เห็ดมันปู เล็กมากเลย <laughs> อันนี้ดอกใหญ่สุดนะคะ เก็บเด้อ <laughs> ได้ตั้งหนึ่งดอกนะ นี่นะไว้ก่อนเนาะ Yellow chanterelle petit มันก็ยังเล็กอยู่ดีนะคะ หยุ่มได้ไหมเนี่ย เอาแค่นี้นะ ที่เหลือไว้ก่อน เห็ดหนังไก่ในความมืดค่ะ นี่สองดอก มืดมากตรงนี้ อยู่ใต้ต้นสนเนาะมุดค่ะ โอ้นี่ค่ะโมเจออันนี้อีกแล้ว <laughs> มันปูดำ ดอกมันน้อยมากโมก็อดใจไม่ไหวที่จะเก็บนะ <laughs> สวยอะ <laughs> ตั้งหนึ่งดอก เก็บเด้อ <laughs> เจอความงามค่ะ อยู่ในตอไม้ โอ้ย เดี๋ยวค่อยๆดึงก่อน <laughs> เป็นมันปูดำขาสีเหลืองที่งามที่สุดของวันนี้นะคะ ยกให้นางเป็นนางงามไปเลยค่ะ นี่ค่ะยังมีดอกเล็กๆอยู่ข้างในอีกเยอะ นี่ค่ะแล้วก็มีฝั่งนี้ <laughs> นี่ค่ะ โอ้ย สีมันดำนะ หายากมาเจอเห็ดร่มค่ะทุกคน อึ๊บ โอ้เอาไปแต่หมวกนะคะ สวยค่ะ
What did you saw? The Bambi? Bambi. The animal.
Yes. And you say,
We go to Grancey.
Why? I hope we find something there. I found parasol.
Wow. Ooh la la. <laughs> How this one is open?
It start to get old.
But we still can eat.
Why?
It's nice. <laughs> Wait, good, baby. I found some more extra pied de mouton, but not much.
Okay.
Okay.
Good exercise.
Ouais.
It's a lot of chanterelle finish on they starting. A lot.
Ouais. But Mimi Bolé, huh?